นี่ถ่ายรูปกับแม่แม่นะคะ
แม่ป้อม
แม่แจ๋วฮันนี่ฮันนี่
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอถ่ายแม่ป้อมหน่อยแม่ป้อม ป้อมแม่ป้อม อ่ะแม่ป้อมแม่ป้อมขาหนึ่งสองสามโอเคค่ะ
เดียวด้วยไม่ได้เลยอ่ะ
ถ่ายเดียว
ฮะ
ถ่ายเดียว
กล้องใครอันนี้
กล้องแม่ป้อม
อ๋อเดี๋ยวส่งให้ในกลุ่มได้
ตะกี้ตะกี้ถ่ายให้แม่ป้อม
นั่นแหละเดี๋ยวพี่ไปเอากล้องแม่ป้อมก็ได้หมายถึงว่าส่งไปในกลุ่มได้ไง
อ๋อ
ไม่ได้เลยอ่ะเมื่อกี้
เอาให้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 พี่ต้อยก่อนเดี๋ยวจะได้
พี่ต้อยพี่ต้อยพี่ต้อย
ไปไปไป
พี่ต้อยไปก่อนพี่ต้อยไปก่อน
อ่า
พี่ต้อยไปก่อน
อ่ะ อ่ะ
อนุญาตถ่ายให้
ไม่เอาแล้วไม่เอาแล้วอ่ะทำไมอ่ะเดี๋ยวถ่าย
น้องเก่งนะจำได้ เอาค่ะกล้องน้ำมนต์แล้วก็ไม่มนต์
ไม่ไม่ใช่อันนี้กล้องของกล้องใครปะกล้องแม่ป้อม
ได้
พี่ต้อยพี่ต้อยพี่ต้อยเอากล้องมาให้น้ำมนต์ อันนี้เปิดเปิดอ่ะอ่ะ อ่ะของพี่ต้อยไปเนี่ยจะไปแล้วจะไปแล้วไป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 
เกี่ยวเกี่ยวเกี่ยวลูกเกี่ยวเกี่ยว
แป๊บนึงแป๊บนึงกล้องนี้นะคะแม่จ๋า
เอาเอาเอากล้องใครกล้องไม่นานเหรอ กล้องไม่นานใช่ไหม
ค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวปรับกล้องให้ อ่าเดี๋ยวถ่ายให้
โบได้ถ่ายปลาด้วยได้ถ่ายแม่ด้วยนะ
โอเคค่ะอีกประมาณห้านาทีนะคะขอห้านาทีนะคะ
เดี๋ยวหนูต่อพี่ต้นนะ
กล้องไหนนะกล้องนี้เหรอ
โอเคเรียบร้อย
เอาเอาไปขอเอาไปขอก
ล้องใครคะเนี่ยหนูถ่ายมั่ว
นี่นี่นี่ข้อนี้ข้อนี้หนึ่งสองสาม โอเคสาม จะต่อแม่แก้วนะ
กล้องนี้นะคะหนึ่งสองสาม โอเคค่ะ
กำลังถ่ายรูป
เข้าเลยค่ะ เข้าเลยสุดท้ายแล้วเนาะสุดท้ายแล้วโอเคค่ะมาไปแล้ว
ถ่ายรองเท้าถ่าย
ไปแล้วนะ